ความเป็นมาของสหภาพยุโรป ในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ช่วงหลังสงครามเย็น ฝรั่งเศสและเยอรมนีเสนอให้มีการจัดตั้งสหภาพการเมืองของยุโรป เพื่อให้มีการกำหนดนโยบายด้านการต่างประเทศและความมั่นคงร่วมกัน นำไปสู่การลงนามในสนธิสัญญามาสทริกต์ เพื่อจัดตั้งสหภาพยุโรป European Union หรือ EU ขึ้นในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง รวมถึงการใช้เงินสกุลยูโรร่วมกัน ในปี คศ สองพันเจ็ด ประเทศสมาชิก EU ตระหนักถึงความจำเป็นในการปรับปรุงโครงสร้างเพื่อตอบสนองกระบวนการบูรณาการภายใน EU ที่ก้าวหน้าขึ้นและบทบาทที่เพิ่มมากขึ้นของ EU ในประชาคมโลก จึงได้ร่วมลงนามในสนธิสัญญาลิสบอน โดยประเทศสมาชิกให้ความเห็นชอบในการสละอำนาจประชาธิปไตยบางส่วนให้แก่ความร่วมมือเหนือชาติ ทั้งนี้สนธิสัญญาลิสบอนมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี คศ สองพันเก้า ประเด็นความเป็นมา สหภาพยุโรป เป็นการรวมกลุ่มของประเทศในภูมิภาคยุโรป ทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม ในลักษณะสถาบันแบบเหนือรัฐ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างสันติภาพเป็นการถาวรระหว่างประเทศในภูมิภาคยุโรปภายหลังสงครามโลกครั้งที่สอง รวมไปถึงการเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจแก่ประเทศสมาชิกและการมีบทบาทนำของ EU ในประชาคมโลก ในปัจจุบัน EU มีรัฐสมาชิกทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ประเทศ มีระบบตลาดร่วม ระบบภาษีศุลกากรร่วม การใช้เงินสกุลยูโรร่วมกันใน สิบเก้า ประเทศสมาชิก และมีศูนย์กลางการบริหารอยู่ที่กรุงบรัสเซลส์ ราชอาณาจักรเบลเยียม รูปแบบการสร้างความร่วมมือของสหภาพยุโรป โครงสร้างการทำงานของสหภาพยุโรปประกอบไปด้วย สี่ สถาบันหลัก คือ หนึ่ง คณะกรรมาธิการยุโรป สอง คณะมนตรียุโรป สาม คณะมนตรีแห่งสภายุโรป และ สี่ สภายุโรป ลักษณะความร่วมมือของสหภาพยุโรปมีเสาหลัก สาม ประการ คือ หนึ่ง ประชาคมยุโรป สอง นโยบายร่วมด้านการต่างประเทศและความมั่นคง และ สาม ความร่วมมือด้านกิจการยุติธรรมและกิจการภายใน ขยายความร่วมมือนอกเหนือความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจในรูปแบบประชาคมระหว่างรัฐสมาชิกไปอีก สอง ด้าน คือ หนึ่ง ความร่วมมือด้านการต่างประเทศและความมั่นคง และ สอง ความร่วมมือด้านมหาดไทยและยุติธรรม
ผลสำเร็จจากความร่วมมือของสหภาพยุโรป นโยบายเสรีนิยมใหม่ของสหภาพยุโรป ประกอบด้วยนโยบายสำคัญ เช่น การสร้างตลาดร่วมหรือตลาดเดียว การก่อตั้งสหภาพเศรษฐกิจและการเงิน โดยการก่อตั้งค่าเงินสกุลยูโรและธนาคารกลางยุโรป รวมทั้งยุทธศาสตร์ลิสบอนที่มีการส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันเป็นวาระสำคัญ เพื่อยกเลิกอุปสรรคทางการค้าและมุ่งสู่การมีมาตรฐานการครองชีพที่ดีร่วมกันระหว่างชาติสมาชิก โดยในปัจจุบันสหภาพยุโรปมีรัฐสมาชิก ยี่สิบเจ็ด ประเทศ ถือว่าเป็นรูปแบบการรวมกลุ่มของประเทศในภูมิภาคที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก และบนพื้นฐานของการเป็นองค์กรเหนือชาติ ทำให้พัฒนาการและบูรณาการในหลาย ๆ ด้านเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและเป็นระบบ ช่วยพลิกฟื้นภูมิภาคจากการล่มสลายจากผลของสงคราม ให้ยุโรปกลายเป็นภูมิภาคที่เป็นผู้นำทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม การบูรณาการของ EU เริ่มเข้าสู่กระแสเสรีนิยมใหม่ตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นโยบายนี้ส่งผลให้เกิดความพยายามรวมศูนย์อำนาจการตัดสินใจทางด้านเศรษฐกิจและการเงินไปอยู่ที่องค์กรเหนือรัฐ EU แบบเสรีนิยมใหม่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำระหว่างประเทศยุโรปทางเหนือกับประเทศยุโรปทางใต้ การสร้างสกุลเงินยูโรขึ้นมายิ่งก่อให้เกิดสภาวะความไม่สมดุลทางเศรษฐกิจ โดยรัฐยุโรปทางใต้เผชิญกับภาวะขาดดุลอย่างหนัก ในขณะที่เยอรมนีได้ดุลทางการค้า ความเห็นของนักศึกษา มองว่าการบูรณาการของ EU รวมถึงการสร้างสกุลเงินยูโรขึ้นมา ยิ่งก่อให้เกิดสภาวะความไม่สมดุลทางเศรษฐกิจ โดยรัฐยุโรปทางใต้เผชิญกับภาวะขาดดุลอย่างหนัก ในขณะที่เยอรมนีได้ดุลทางการค้า ซึ่งในกระบวนการการบูรณาการดังกล่าว สหภาพยุโรปเผชิญกับสภาวะชะงักงัน หรือสภาวะอ่อนเปลี้ยทางการบูรณาการ กล่าวคือ EU ไม่สามารถที่จะดำเนินการปฏิรูปกติกาภายใน หรือบรรลุข้อตกลง หรือสนธิสัญญาต่างๆร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเปรียบเทียบกับการบูรณาการทางเศรษฐกิจในช่วงก่อนหน้านี้